เนี่ยบอสผมบอกเลยนะใครเนี่ยใครนั่งใครนั่งมีความสุข
แต่ไหนวันนี้ลองนั่งดีเนาะ
ลองดิ
ให้พี่วินเทอร์นั่งอะพี่วินเทอร์ไม่ค่อยมีความสุขไม่ใช่เหรอ
เล่นใหญ่นะให้มอลลี่ขึ้น
ว่า
บอกครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ก็ไปทำงานดิออกเวรไม่ได้
สวัสดีใครวะ
บอสสวัสดีใครอะเมื่อกี้
สวัสดีประทูไง
ฮะผมยังไม่ได้พูดเลยบอส
เออบอสไหนไม่รู้อีเหี้ยตรงนี้มีแต่บอสเหี้ยงง
บอสว่างไหมอะ
ทำไมคะทำอะไร
จะไปหนึ่งหนึ่งแบบไม่พันยาหน่อยผมไม่ถนัดเลยอะแปลกๆยังไงไม่รู้อะหนึ่งหนึ่งปากหลามอะบอสเล่นเป็นไหมอะมีบัตร
ไม่ค่อยเป็นว่ะปากหลามอะ
มันต้อง boost จังหวะเราแทงปุ๊บแล้ว boost ใส่เข้าไปอีกอะมันจะหลบยากบอส
เราเล่นเป็นเหรอปากหลามอะ
ปกติอะเล่นไม้แต่ไม้มันไม่มีคีก็เลยมาเล่นปากหลาม ปากหลามแต่ผมก็ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เวอร์อะแต่ผมก็พอจับได้อยู่อะปากหลามอะแต่ปกติเล่นไม้ครับ
แป๊บหนึ่งนะว่าไงชิ
ไหน
อยู่สภา
อยู่สภาทำไมไปทำอะไรสภาแล้ว
เพิ่งประชุมหัวหน้าแก๊งเสร็จ
มีหนูมีคุณน้าหนูจะไปให้เจอด้วยเขาอยากเจอบอสเหมือนกันใช่หนูไม่บอกจะให้ดูเอง
โอเคมา
ถอนหายใจแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
มาสิลูสภามาเลย
อยู่สภา
มา
โอเคโอเค
ครับแป๊บหนึ่งรอเจอคนก่อน
ได้ครับบอสเพื่อนผมมันก็ไปอีกมันบินไปอีกประเทศหนึ่งแล้วคนที่มันซ้อมกับผมประจำอ่ะ
เราก็อย่าเพิ่งท้อนะเพราะว่าแก๊งมันเพิ่งสร้างไม่ถึง3 อาทิตย์เลย
15 คนนี้คือเขาจัดใหม่หมดเลยเหรอบอส
ใช่จัดใหม่ตลอดเลยเนี่ย
ก็ต้องดูกันไปอีก
มันต้องดูกันไปอยู่แล้วปะทู
ไม่คือไม่ได้ซ้อมกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมเลย
ใช่แหละผมก็ได้แค่ซ้อมวันนั้นวันเดียว
ซ้อมแล้วเราเห็นคนเปลี่ยนไปปะล่ะ
เยอะ
เออมันเปลี่ยนไปเยอะเว้ยนี่พยายามจะไม่อะไรกับใครเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวใจมันก็ไม่อยู่ที่เรามันเหนื่อยนะเว้ยให้ใจใครแล้วเขาไม่ให้เราอะไม่รู้ว่าแกดูคนออกหรือเปล่านะแกน่าจะรู้ว่าบอสเป็นคนยังไงเหมือนเรารอกันไม่ได้อะ
ไม่รู้ว่าบอสแต่ผมให้ใจทุกคน
ดูสิ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เหมือนไหมหนูบอกได้ว่าเหมือนมากแม่หนูมากๆเลย
ชื่ออะไร
ว่าไงว่าไงพี่
ครับ
หนูชื่อมู่หลานครับ
สวัสดีครับมู่หลาน
เหมือนมากเลย
ใช่ไหมเหมือนมากเลยใช่ไหมหนูบอกได้ว่าเหมือนมากๆเลยสวัสดีนะบอสบอสคุยกับไทยอ่ะ
ฮะแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
อ้าวก็เป็นกุมารไงต้องแต่งตัวเป็นเด็กดิกุมารอายุ10 ขวบโบซี่อายุ18
วินเทอร์อายุ2 ขวบ
สภาพไอ้แก่
มึงสิแก่
มึงสิแก่
มึงสิแก่ไอ้กุมาร
มึงสิแก่ไอ้
มึงสิไอ้หัวทองไอ้แนน
มึงสิ
มึงสิแก่
โทษ กดผิด
ต่อยกับกูไหม
ทุกวันดิถ้าเลือดยุบก็งอนแค่นั้น
อาชีพไหนนะมึงอะสระบุรี
อุ้ยแรงมากโปรซีได้เด็กเคียแอร์มอเธอดูด้านละ
เราไปไหนกันมา
บอสอันนั้นน่ะนะมูเขาคิดว่าบอสเป็นม้าหนูที่ซื้อขนมหวาน
ครับเห็นแล้วคิดถึงคุณน้า
ครับผมไม่ใช่ครับมิดไนท์ครับ
ใช่เขาซื้อมิดไนท์
ขนมหวาน
อะไรนะ
ขนมหวานแม่เองตายไปแล้วใช่ไหม
หูหูหู
เขาผ่อนพักผ่อน
นอนดับบนสวรรค์
ใช่
ใช่เมื่อก่อนออนเฟซทุกวันเดเว่ต้องใส่ไวไฟถูกตัดมัสไม่ออน
ไม่ว่างเว้ย
ผีเข้าหรือเปล่า
มึงเอาบอสเอาเสียงเหมือนจัง
เมื่อก่อนแบบทักเมื่อก่อนทักมาหาเมื่อก่อนทักมาหาว่าลูกมาคิดถึงลูกนะช่วงนี้ต้องใส่ไวไฟช่วงนี้เน็ตหมดโปร
เป็นบ้ามั้งเล่น3เฟซว่างขนาดนั้นเลยไง
รักปู่405เออ405โอเคครับโอเค
ที่นี่มันนอตโดเพนะบอมน้ำมูไม่ต้องกลัวอะไร ใช่
เล่นได้ครับเล่นได้แต่ว่าแค่ให้อยู่ในแบบ
เบาๆ
นี่เฉย
เบาๆใช่ใช่ใช่ไหมขนมหวานเอ้ยเป็นมีไหน
มันเล่นลิ้น
ชี้เอาหูมานี่
ไม่เอาอ่ะ
นั่นแม่มึง
ไอ้บรรทุตายเป็นไร
ไหนวะเออวินเทอร์ใครเก่งใครเก่งไอเนี่ยปากฉลามวะไปซ้อมกับปลาทูหน่อยนี่ปลาทู
ไอ้นี่
ไม่ปลาทูมันบอกว่ามันเก่งปากฉลามเหรอมัน
ใช่มัน
บูทเป็น
มันบูทเป็นไอ้เหี้ยมันบูทเป็นบอส
แล้วมันบอกว่ามันอยากจะซ้อมกับบอสแล้วบอกว่า
มึงก็ไปซ้อมให้บอสสิไอ้โง่
เออมึงก็พูดสิว่ามึงจะซ้อมให้กูปลาทูไอ้บ้าแล้วอันนี้เป็นน้าหลานกันเหรอครับ
ครับมูเป็นหลานของหมาม่าเจ้านี่
อ๋อ
ที่เหมือนคุณ มิดไนท์อะครับ ไอ้กุมาร
ขำเลย
คล้ายๆแหละ
ครับคล้ายคล้ายอ่ะ
สวัสดีนะโดนี่มาบอกว่าโทนี่มีความสุข
อย่าไปบอกใครเขานะ
ว่าขอแทงแม่งดิ
อย่าไปบอกใครเขานะว่ากูให้เป็นมือซ้ายเนี่ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยวินเทอร์มึงก็ มาดิมาดิ
พอพอพอเดี๋ยวแม่งไม่มีหมอนะเว้ยมีหมอ6 คนกว่าจะมารอไปเถอะ
เดี๋ยวกูตายพอแล้วเป็นไงกูมียาซุปไอ้ควาย
ของมาใช้หมดเลย
แล้วอยู่ประเทศนี้เหรอครับหรือว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
อ๋อแวะมาหาหลานนี่แหละครับ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตัวแสบมันก็แวะไปหามู่มาเหมือนกัน
มันก็ได้ลงหลุมแล้วไอเนี่ยไอกุมารเนี่ย
เธอยืมรถหน่อย
เอาไปเดี๋ยว
ไปอยู่กับมึงเลย
มาต้องรับรถ
เลี้ยงยากไหมครับคนเนี้ย
โอ้โห ยากพอสมควรครับ ซนมากเลยแต่ว่ามูได้เลี้ยงแป๊บเดียวเองเขาก็ย้ายมานี่
กูสาเรียนเล่นโลแม่ง
อืม
สาทำฟอร์มเรียน เด็กเนี่ย
โอ้ไม่คิดว่าวันนี้แป๊บเดียวได้เป็นมือซ้ายของแก๊งเลยเหรอคะ
เขาดูมีความซื่อสัตย์เนี่ยฮะเลี้ยงเขาดีกว่าเลี้ยงหมา
ไปโจ้
ฮะอะไรหมาเมื่อกี้เนี่ย
สลบไม่ได้ยินลูก
ไม่ได้ยินด้วยเหรอ
ตื่นมาพอดีแล้วได้ยินหมาหมา
ฮะ ไออุ่นเนาะ
ใช่ไออุ่น
สวัสดีนะ
มารู้จักไอเด็กเฮียนี่ด้วยเหรอ
หลานมา
อ้าวอยู่ดีๆก็ได้เป็นญาติกันเฉยงง
ไม่
ไม่กู
ไม่ใช่
กูเป็นแฟนเก่า
เคยเป็นลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
โอ้เฮียมากเพื่อน
โอ้โหตะกี้ตะบอก
500,000
สวัสดีครับใครอ่ะ
ฮะใครแอบเอาเป็นแสงอุตสา
มาหนูไม่รู้มันที่ไหนอ่ะที่เนี่ย
คุยกันอยู่เหรอ
คุยยังไงให้เขาได้ยินในสภาวะวินเทอร์ว่าไงนะ
มันอันนี้ที่ไหนเหรอจ๊ะ
สภาครับลูก
เอาหนูไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
ทำไมพวกเราอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ไปโรงเรียนไหม
ไปส่งหนูได้ไหมนะ
ไม่มีรถ
ไม่ต้องใส่แสงอุตสา
วินเทอร์มีรถไหมไปส่งน้องหน่อยดิเราจะไปไหนกะลาดใช่ไหม
หนูไม่รู้หนูจะไปไหนนี่หนูจะไปทำงาน
รถผมมันเอาไปหาหมออยู่ครับ
หนูอยากมีตังค์
แล้วรถนู่นใครของใครอ๋อจะไปไหน
ไม่รู้
เป็นใครอ่ะ
ไปทำงาน
ทีมเป็ดเอง
เออ
ทำงานที่ไหนอ่ะ
จะไปเอาอาวุธเข้าแก๊ง Haram
หลงเหรอ
หนูอายุเท่าไหร่
ใครอ่ะ
หนูอายุ
ไม่หนูชอบเบอร์จำเสียงไม่ได้
อายุ14
เอ้ยอย่าต่อยใส่แว่น
อยู่กับพี่หนูอายุ14หนูอยู่กับคนอื่นหนูอายุ17
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูอยากเป็นเด็กอ่ะ
แล้วทำไมหนูต้องอยากเป็นเด็กอ่ะ
ก็อยากมีหม่าม้าไง
อ้าวเฮียละจะมีลูกอีกแล้วกูพี่ยังไม่มีผัวเลย
เสียงอะไรเมื่อกี้นี่นะ
เสียงอะไร
เสียงเหมือนคนไม่มีผัวเลยแล้วพี่สาวชื่ออะไรหรอ
ชื่อมิดไนท์ครับ
แล้วทำไมพี่มิดไนท์ไม่มีผัว
ก็คนมันไม่มีจะให้มียังไง
ก็เปิดใจ
ทำไมอ่ะไม่ทำไมต้องเปิดใจด้วย
โอ้ก็ปิดไว้ไงไว้ก็จะไม่มีผัว
อืม
อ๋อเมื่อวานนี้หนูเจอพี่คนนึงเขาอยู่แก๊งพี่อ่ะ
หรอ
เขาชื่ออาชา
ใครวะแล้วทำไมถึงอยากอยู่ Haram อ่ะ
อ่ะ หนูกลัว
กลัวเชี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ยหนูขอโทษ
เขามาขอดูดาเดมดูดับ
ขออยู่อะไรนะ
หนูไม่ได้มาต่อแต่หนูจะมาบอกว่าจะไปฟาร์มแต่หนูไม่มีโต๊ะ
แต่ไปปีโรดเลขอะไร
ไปกันไปหมดแล้วมือซ้ายมือขวากูปัญญาอ่อนกันหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
หนูเต้น169
ว่า
มีคนปลอมตัวเป็นแสงอุตสาหแล้วไปแทงแฟรี่อยู่ตู้ป่า
ตอนนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อ
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าใคร
ใครวะ
ไม่ใช่คนในพวกเราด้วยเพราะพวกเราตอนนี้มันเอ็นเด็กกันอยู่
เอ็นเด็กกันหมดคืออะไรวะ
มันปาร์ตี้สังสรรค์อยู่ครับพวกนั้น
อ้าวเหรอ
ใช่แต่แสงอุตสาหนี่ไม่รู้ใคร
เอ้า
แล้วใครวะไปดูปะ
แทงมันทำไม
เฮ้ย
เออนั่นแหละล่วงคู่
ครับมันแทงคนใส่สูทครับปล่อยมันไปครับ
แล้วพี่ชายชื่ออะไรหรอ
ชื่อตังเมครับ
กูว่า
ตังเม
ปังเม
ครับ
เหมือนขนม
ใช่ครับแต่เด็ดนะครับรสเด็ดนะลองว่า
ไม่เอา
ลองอ่ะ
ตัวเดียวหนูขอโทษหนูไม่มีอาวุธ
ไหนไหนกด X ดิ
จะทำหนูจริงหรอหนูไม่มีอะไรเลยหนูเป็นเด็กใหม่ด้วย
กด Y ดิอ๋อเด็กใหม่โอเค
ใช่หนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง
ผมก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
มันมีคนโยนอะไรมาไม่รู้ก็อย่าใส่ดิสูตรแสง
ไม่ใส่ไม่ใส่ครับไม่ได้ใส่มีแต่ไอเนี่ย
ปะทูเป็นอะไรกับแสงอุตสาหกูเรียกให้ไหมบอสแสงอุตสาแต่เขาไม่ได้ทำแก๊งแล้วนะแต่เมื่อใส่สูตรอยู่คนเดียวเลยนะอยู่นู้นเลยไหมปะทูดีไหมน้องไออุ่นไปไหนวะแป๊บนึงเดี๋ยวให้เอารถให้แป๊บนึงนะ
พี่เป็นนาย
ว่า
หนูรู้จักกับน้องตนนึงอะ
คนไหน
อยู่แก๊งเดียวกับหนูแก๊งที่อะ
คนไหน
ชื่อแอตตา
อ๋อแอตตา
ใช่แล้วก็พี่ผักบุ้งด้วย
อือฮึ
นั่นแหละก็เคยอยู่แก๊งเดียวกับหนู
อือฮึ มันจะสื่ออะไรกับหนูวะก็เดี๋ยวถ้าเขามาเราก็มาทักทายเขาสิมาสวัสดีเขาสิ
หนูไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าไง
หนูก็ไม่รู้ว่ะหนูต้องเข้าใจยังไงวะเราใช่พูดตรงๆได้ไหมพอดีพี่เป็นคนพูดคุยตรงๆอะเราแบบว่าอยากเจอเขาไหมหรือว่าอยากจะยังไงเราพยายามจะสื่ออะไรแบบพี่เพื่อนไม่เข้าใจ
หนูแค่เหงาไม่มีอะไรทำ
อ่าฮะก็ถ้าเขาว่างเราก็ติดต่อดิเราก็เห็นอาเลมเราก็มาถามได้ว่าพี่เขาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองเราจะไปทำงานใช่ไหม
ใช่นะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาจักรยานให้
ขอบคุณนะพี่นายมีนายใจดีจังนะ
ไม่เป็นไรครับช่วยเหลือกัน
สวยแล้วใจดีอีก
อ่ะน้องเอาไปเลย
ฮะจริงเหรอนะขอบคุณมากนะ
เอากุญแจไหม
เอาก็ได้นะ
ไม่ต้องเอามาคืนพี่นาเอาไปใช้เลย
อุ้ยขอบคุณมากนะ
ครับ
ใจดีจัง
ส่งมาที่ส่งมา
ส่งมาที่
แขนขวา
สักทรงองค์นารายณ์
แขนซ้าย
สักชาติราชสีห์
ขาขวา
เห็นหมวกลูฟี่ไหม
สักจะดับพยัคคี
ไหนไม่เห็น
ตะกุตะตะตะกุตะกักนิดหน่อยโทษที
ขาซ้าย
ทำอะไรอะครับ
จะฮะครับ
ครับ
บอสครับเขาจีบกันครับบอส
อะไรบอส
เขาไม่
ทำอะไรอะ
ไม่คุยเรา
อะไรผมก็ยืนอยู่นี่ไง
คุยใครอะ
หาอีโมเล่น
เราเล่นกันสองคนเนี่ยไม่เป็นไรอย่างกึ่งเนีย
เกียร์หนึ่ง
อย่างกองเสีย
อ้าวแล้วทำไมเราต้องเลิกลักด้วยอ่ะเราคุยอะไรกันอ่ะ
โอ้โหผมไม่มีความลับ
อย่างกามเสีย
เพราะไม่คอผมได้แค่ normal
โอเค
ไม่รู้วันนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
มึงไปฉีกซะแล้วอ่ะ
พี่กามเสียพี่จะไปไหนอ่ะ
กามเสียก็เกียร์สาม
อ้าวพี่
กูทำอะไรเนี่ย
พี่ไปหาหมอก่อนเหรอผมถามหน่อย
ก็มึงไปฉีกซะแล้ว
ถามเรื่องจริงจริงไหม
ก็จริงแต่มึง
มันเป็นอะไรของมันวะ
มึงไปฉีกซะแล้วแล้วกูเล่นยังไงต่อ
ไอ้ยี
ผิดทาง
เราเล่นสอง
เธอด้วยนะมึงจะทำไม
อย่างกากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
แห่อย่างกากินของหมู
กูกินของหมา
แห่
โอ้แต่ละคน
พอเหอะตัวฮาน
แห่ยัง
ยัง
บอกตัวเองไหมว่าพอเถอะน่ะ
อย่างกาเลียของหมู
กูเรียกของอะไรอ่ะ
เราเคิร์มนะ
พี่จะเพิ่งอะไรอ่ะพี่แดกของหมาไปตั้งเยอะแล้วนะน่ะ
ไอ้แบงค์มึงเชื่อ
วันนี้เขาเครียดกัน
ว่า
พูดเลยพี่เปิดช้อปปิ้ง
เขาชอบผู้ชายตลก
ไงนั่ง
ใช่เหรอกามเฮ้ย
กูว่าเขาชอบผู้ชายตลก
ครับ
จริงจริงมึงเชื่อกูดิเขากูว่าเขาชอบผู้ชายตลกเนี่ยข้างหลังกูเนี่ย
ไม่เห็นขำ
เราต้องไม่ได้ยิน
มึง whisper ใช่ไหม
whisper เอ้ยผม shouting พี่ไม่มีใครได้ยินชัวร์ 100%
shouting shouting shouting
มี taser ยิงหน่อยดิ
โอ้ยชิวจังเลยอยู่ตรงเนี้ย
ร้องเพลงให้ฟังดูได้บูเวลเอาเพลงเนี้ยเราจะโดยข้ามฟ้าบอสโดให้ฟังเลย
มันจะตีกัน
เฮ้ยปิดเพลงนี้ไม่ได้บอสร้องเพลง
เฮ้ยเอาฟังกันอยู่ไอชินี่
มันจะบอสร้องเพลงอะไรอ่ะจะบอสให้บอสร้องเพลงไหน
เอ้ยแบงค์ได้ข่าวว่ารถเสียรถเป็นไรอ่ะ
ฟังไม่ออกแปลให้หน่อย
ฟังครับ
อาการรถเป็นยังไง
ยังไงเขาปิดแล้ว
ไอ้แบงค์ได้ข่าวว่ารถเสียรถเป็นอะไรอ่ะ
เพลงเมื่อกี้เนี่ย
ได้ข่าวว่ารถเสีย
เพลงไหนเพลงเนี้ยนะ
ใช่มันชื่อเพลงว่าลูกอม
มันไปไดเกียวซะแล้ว
เหรอ
ใช่ชื่อเพลงว่าแคนดี้
พี่วินเทอร์พี่โซล่า
เราเงียบแป๊บนึงเราเงียบแป๊บ
ถูก
ไม่รู้
Everyone silent.
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวเธอไม่มีความเหงา เข้ามากันไกล เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
เสียงสูงโคตรแหลม
กูเอ็กรอเลย
สุดยอดไปเลย
มีสักเพลงมีสักเพลง
มีสักเพลงแล้วต้องมี
เอาอีกสักเพลงก็ได้โบท
เปิดไป
เพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
กูหล่อมาก
พี่วินเทอร์มาวินเทอร์
ครับไม่
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
ยังคงคอยได้ไหมอ่ะ
ใช่โบทยังคงคอย
โอ้ย
ยังคงคอย
ฮะ
ที่มันดอยพี่ไปเที่ยวเชียงใหม่ยังไงล่ะ
ยังคงคอยเหรอ
เชียงใหม่
เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่าง
พี่ผมโคตรคิดถึงเลย
ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไป
พี่ผมไม่ได้จากไปนะ
ในวันนี้
ใครงัดล้อกูวะ
ใครงานเงากูวะ
นี่เป็นไง
เป็นไง
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เราร้อง
สุดท้ายก็มีเคลิ้ม
เป็นไง
บอสเอาไปเลยใครแกล้งนะหนูจะฟันคอทิ้งหมดเลย
เอ้า
เชื่อเลยร้อยทั้งร้อยสองเพลงที่เขาร้อง
คุณมู่นั่นแหละ
กูล้วน
เนี่ย
ๆมึงเชื่อ
ใช่ใช่ผมก็ว่าใช่
ต่อครับต่อเลยต่อเลยไม่มีใครได้ยิน
เอากูต้องปล่อยแล้วแหละกูทำอะไรไม่ได้หรอก
ได้ไหมครับ
ชีวิตเนี้ยได้แค่ยืนดู
ไปครับยังติดดอยร้องต่อเลยครับ
ในวันนี้
ชอบสีฟ้าใช่ไหมกูยอมผมสีฟ้า
ฉันเหงา เหลือเกิน
ครับผม
คิดถึงเธอหมดใจ เฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา
พี่ไม่เคยไปไหนพี่อยู่นี่ตลอด
อยากให้เธอคอยมาเช็ดน้ำตาให้
พี่นี่ถอดเสื้อเช็ดเลยผมจำได้
ช่วยปลอบใจดวงนี้
จังหวะนี้เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
ที่ใช้อะไรเช็ดอ่ะ
พระเอกครับ
ผ้าคีริ้ว
สวย พี่เดินเข้าไปครับแล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจาก
เลือกกูร้อนเลยว่ะ
เกินไป
ใส่ทุเรศมาก
จ้างให้แบบเป็นพระเอกไม่ใช่เป็นนักรบ
ถ้ามันแบ๊วจังอ่ะ
อันนี้คือเพลงเหรอคะไม่ร้องเขียวกับแดงมาเลยล่ะ
อ้าวแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก โอเคเดี๋ยวผมเปิดเนื้อแป๊บนึง
สภาพเปิด
ฝากตัวรับใช้นาย
นี่เป็นไงเป็นไง
พงศิษฐ์คำสร้อยเข้ามา
คำพี
ขอโทษ อ้าวเขาไม่ได้นามสกุลคำสร้อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
บอส
เอาเหรอ
ว่า
จับสับสนมาตลอด
มีคนบอกว่าเพลงรูปคู่อ่ะเพลงรูปคู่คืออะไรวะไม่เคยฟัง
เออมีเพลงไอ้นี่
อยากฟังพี่วันร้องอ่ะ
ฮะ
เออพี่วันทรายร้องเพลงหน่อย
ไอ้หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
พี่วันทรายร้องเพลงดอกไม้ไฟโอ้โหไอ้เฮียนี่มาไม่ต้องร้องแล้ว
ไอ้ที่มันร้องว่าบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
ไม่ใช่
อยู่ฝั่งทางโน้น
อ้าว ไอ้เตี้ย
จบแล้วจบแล้ว
เฮียดูดิมาเต็มรถเลย
โรแมนติก
มาทั้งโคตร
กูจะทำหนังอยู่
มิดไนท์
ครับ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เฮ้ยมึงไปแงนที่
ไอ้เตี้ย
อุตส่าห์หลบเฮ้ยกำลังทำหนังเลยโอ้โหมาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เอาผมว่ามันน่าจะกินข้าวอยู่ครับ
สนุกปะ
ไอ้แบงค์ แบงค์ แบงค์ มึงเป็นสภาแบงค์
อ๋อโทษ
มึงเป็นสภา มึงเป็นสภาแบงค์
พี่ก็ไม่ห้ามล่ะ
กูจะห้ามยังไงกูยืนเต้นอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
อ๋อ ยังอีกคุณมินไนท์ยังไม่เต้นอีก
อ๋อโทษครับ
นิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงขยับขานิดนึงก็ได้ มาเต็ม
เป็นผู้หญิงก็ต้องแบบนิดนึง
ค่อยโยกค่อยโยก
โทษทีครับ
มองเปิดเพลงนุกๆกว่านี้ดิ
หน้าเปิดมองไม่
ไอเตี้ย
ขอเทิร์นหน่อยได้ไหมด้า
เทิร์นคือใดอ่ะ
ฮะ
เทิร์นคือใด
โอ้
ดูนี่เป็นไง
เออ สรุปกูจะร้องเพลงกูไม่ได้ร้องแล้ว คุณไม่น่าเชื่อไหมครับว่า เขาว่ากันว่า ถ้าเรายืนเต้นข้างๆกันเราจะได้เป็นคู่ชีวิตกันไปทุกชาติ
ตายแล้วแล้วที่กูไปผับมานั่นคือเนื้อคู่กันทุกคนเลยใช่ไหมนั่น
ไอ้เชี่ยด้า
ด้าไปไหนมา
อีเหี้ยวันมึงไหนเตี้ยอีเหี้ยวันไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้เหี้ยเตี้ย
มึงจะล้อกันตลอดเลยสองคนเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยเตี้ย
ไปทั้งเตี้ยทั้งอ้วนเลยไป
ด้า
ไอ้ด้าเรามีแม่ป่ะเรามีแม่ป่ะ
เข้าใจครับว่าเทิร์นไหม
ไม่มีเหรอ
เทิร์นอะด้า
แล้วเคยมีแม่ไหม
อ๋อแม่ตายแล้ว
อ้าวไหนบอกไม่มีแม่
ไอ้ด้า ด้าตาย
แล้วผู้ชายโง่แต่มึงบอกว่าคู่ควรกับแม่มึงไอ้ควายใครบอกว่าเหมาะสมกับแม่มึงอ่ะ
มันบอกว่าแม่มันตายเพราะผู้ชาย
เตี้ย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  ไอ้สัส
ไม่ได้ยินเพลงได้ยินแต่เชียเตี้ยเชียอ้วน
เตี้ยตัวอย่างเตี้ยอ้วน
ได้ยินสองคำเนี่ย
แบงค์เก็บทรงหน่อยเนาะ
พาผีเข้า
แบงค์เก็บทรงหน่อยเนาะ
วันนี้สภาเครียดเกินไปใช่ไหมคะ
มันเหนื่อยว่ะเถียงกับมึงอ่ะ
ใครก็ได้เอาไปทิ้งทีดิ
มึงเลยเตี้ย
เนี่ยบอสบอกนะใครเนี่ยใครนั่งใครนี้มีความสุข
ไหนบอลลี่ลองนั่งดีเนาะ
ลองดิ
ให้พี่วินเทอร์นั่งพี่วินเทอร์ไม่ค่อยมีความสุขไม่ใช่หรอ
เล่นใหญ่นะให้บอลลี่ขึ้น
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่ะลอง
เริ่มไม่มีความสุขแล้ว
ลอง
ไม่เห็นมีความสุข ไม่เห็นมีอะไรเลย
เจเราขึ้นเจเราขึ้น
ได้เพื่อนได้
เราไม่ศรัทธาในชีวิตเราอะดิ มาดู
หรือว่าผมไม่อินวะแป๊บนึง
เออพวกมึงไม่อินน่ะน้องมึงไม่อินน่ะมึงไม่อินใน R34 อ่ะ
คุณสตีฟลองขึ้นคันนี้หน่อยเขาบอกว่าขึ้นคันนี้แล้วจะมีความสุข ขึ้นไปดูหน่อยดิว่ามันเป็นยังไง
ไอเฮียไม่มีเสียงอะไรเลย
น่าจะแบบสมองน่าจะไปแล้ว
แล้วแต่
ถ้าใช่
สมองน่าจะไป
บอลเราขึ้นต้องบอลเราขึ้นอ่ะบอลลอง
ไอชีไม่ลองเหรอ
ผมเราบ้างดิ พอแล้ว
อะไรวะ
เหนื่อยพอทีละคนดิใจเย็นดิ
อ้าวเงียบ
มีอะไรเลย
เนี่ยคนที่ขึ้นแล้วไม่ขำอ่ะคือคนที่ไม่ศรัทธาอยู่
ไม่ศรัทธาในไมจี
ไม่ศรัทธาในไมจีเลยวะ
โซฮานก็ไม่ขำน่ะ
ก็แล้วแต่เพราะว่าผมเชื่อในไมจีว่าถูกเสมอ
ใช่
เฮ้ยมึงขำยีก็ไม่ต้องขำก็ได้นะ